เสียงก้องเสียงกลอง เสียงมองต๋ำข้าว เสียงคนเฒ่าปั๋นปอน เป๋นเสียงสะท้อนของจาวล้านนา สวัสดีเจ้า วิรุณศิริ จันทร์ประภากร จากฐานเฮียนฮู้เฮือนพญา ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮาย วันนี้จะได้มาทำในเมนูขนมปาดนะเจ้า ซึ่งเป๋นขนมแห่งชีวิตและก็วัฒนธรรม เป๋นขนมของคนล้านนานะเจ้า ตี้มีมาตั้งแต่เมินนานนะเจ้า สมัยปู่ย่าตายายของเฮาแล้วเนาะเจ้า แล้วเป๋นเมนูตี้ก่ำลังจะสูญหาย วันนี้เฮาก็จะได้มาทำเมนูเนี่ย เพื่อตี้ว่าจะได้อนุรักษ์เป๋นเมนูขนมพื้นบ้านของเฮาของคนล้านนา บ่หื้อสูญหายไปนะเจ้า ซึ่งขั้นตอนในก๋านทำเนี่ย ก็จะเป๋นขั้นตอนตี้ใจ๊เวลาค่อนข้างจะเมินน้อยนะเจ้า เพราะว่าขนมอันเนี้ยเปิ้นมีกุศโลบายว่าอยากจะหื้อลูกหลานมารวมกั๋น แล้วก็มาทำเป๋นขนมพื้นบ้านล้านนาของเฮานะเจ้า ซึ่งขนมเนี่ยจะหากิ๋นได้ก็ค่อนข้างจะยากนะเจ้า ซึ่งเปิ้นจะทำในเทศกาลต่างๆ นะเจ้า ก็เทศกาลงานบุญงานบวชอะหยังขึ้นบ้านใหม่ งานตี้เป๋นมงคลนะเจ้า วัตถุดิบตี้เฮาเตรียมมาตี้จะทำในวันนี้นะเจ้า ก็จะมีข้าว มีน้ำ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำต๋าล แต่น้ำต๋าลเนี่ย บางตี้เปิ้นก็ใจ๊น้ำต๋าลอ้อยนะเจ้า แต่เฮาเนี่ย เฮาจะใจ๊น้ำอ้อยเลยนะเจ้า เพราะว่าน้ำอ้อยเนี่ยจะหื้อความหวานแบบพื้นบ้านดั้งเดิมของเฮานะเจ้า งาคั่ว มะป๊าวนะเจ้า แล้วก็มีมะลำไยนะเจ้า มาลองทำกั๋นนะเจ้าเนาะ เป๋นขั้นตอนในก๋านตี้เฮาจะทำนะเจ้า อันดับแรก เฮาก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะเจ้า ประมาณ 7 ถ้วยตวงนะเจ้า เฮาก็รอหื้อน้ำเดือดสักกำนะเจ้า เฮาก็จะเอาข้าวใส่ ในวันเนี้ย เฮาก็จะเอาข้าวญี่ปุ่นนะเจ้า เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยจะทำหื้อเวลากวนเสร็จแล้วเนี่ย จะมีอรรถรสในก๋านกิ๋นแหมน้อยนึ่งนะเจ้า ก็คือมันจะติดเหนียวหนึบเจ้า จะเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการตวยนะเจ้า เฮาต้องกนหื้อเม็ดข้าวแตก บัดนี้หื้อจับตั๋วกั๋นเป๋นก้อนนะเจ้า ก็จะเทกะทิใส่ลงไปนะเจ้า ใส่ลำไยเข้าไปนะเจ้า เป๋นลำไยอบแห้งแล้วนะเจ้า แล้วทีนี้เฮาก็เอาไปนึ่งก่อนนะเจ้า อันนี้เป๋นน้ำอ้อยนะเจ้า ตี้เฮาใส่เข้าไปนี่นะเจ้า ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะใส่เกลือลงไปนะเจ้า เกลือ ต่อไปนะเจ้า เฮาก็จะใส่มะป๊าวลงไปนะเจ้า มะป๊าวนี่เป๋นมะป๊าวตี้เฮาขูดฝอยแล้วก็อบแห้งมาแล้วนะเจ้า อันนี้เป๋นเคล็ดลับนะเจ้า ตี้ว่าเฮาจะหื้อขนมของเฮาเนี่ย เทออกจากหม้อแล้วเอาไปบรรจุใส่ในถาดนะเจ้า แล้วก็จะหื้อตัดได้ง่ายขึ้นนะเจ้า ขนมสุกแล้วเนี่ยมันจะหนืดแบบเนี้ยเจ้า จะเทยากน้อยนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้อง มีแหมคนนึ่งนะเจ้า มาจ้วยตี้จะเอาขนมใส่ถาดนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นขั้นตอนตี้เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นขั้นตอนตี้รอหื้อขนมเซ็ตตั๋วนะเจ้า สุกเรียบร้อยละ ทีนี้เมื่อขนมเซ็ตตั๋วได้ตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า แห้งแล้วนะเจ้า แห้งดีแล้วนะเจ้า เย็นแล้ว เมื่อเฮาจะรับประทานนะเจ้า เฮาก็ต้องเอาขนมนี่มาปาดนะเจ้า สมัยแต่ก่อนเปิ้นก็จะปาดแจกลูกแจกหลานนะเจ้า แล้วก็เอาไปเลี้ยงแขกนะเจ้า ในพิธีงานบุญอะหยังต่างๆ นะเจ้า นี่เจ้าเป๋นขั้นตอนตี้เฮาจะตักเสิร์ฟแล้วนะเจ้า เฮาก็แล้วแต่ว่าภาชนะตี้เฮาจะจัดเสิร์ฟนะเจ้า เฮาจะใส่อะหยังนะเจ้า ก็หื้อมันมีความเหมาะสมกับตี้เฮาจะเสิร์ฟนะเจ้า หรือว่าเฮาจะเสิร์ฟหื้อใผนะเจ้า ก็แล้วแต่แหมกำว่าเฮาจะอยากจะใส่ภาชนะจาใดนะเจ้า ก็ได้หมดนะเจ้า จะใส่กระทงก็ได้นะเจ้า จะใส่จาน หรือจะใส่เป๋นแบบเรือแบบอี้ก็ได้นะเจ้า ก็แล้วแต่ว่าเฮาจะสะดวกนะเจ้าเนาะ